โอ้โหแล้วตัวที่เล่นบอลกลางอากาศได้ดีอย่างอิซานก็ก็อยู่ในกรอบเขตโทษด้วยนะครับ
สายของเฟรดดี้เปิดหมุนเข้าไปครับเก็บตกบอลสองหวดของชินภัทรโอ้โห ลูกแบบนี้ได้กลายเป็นอันตรายเฉยเลยครับ นี่ครับ
อืม
ให้ไป on field review นะครับ
จังหวะกระโดด ขึ้นของทางเควินดีโรบรัมนะครับ จะมือแนบลำตัวก็ลำบากครับ
ครับ อ่าให้เป็นจุดโทษครับ
โอ้โห
อยู่ที่ช็อตนี้ของธีรศิลป์ แดงดาเล็งแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหนิ่มๆเลยครับตีเสมอสองต่อสองครับบีจี
กลับมาได้ครับทาง บี จี ประตูตีเสมอธีรศิลป์ แดงดานะครับ โอ้โหจากจุดโทษนี่มีรอยยิ้มขึ้นมาทันทีครับทางโค้ชธง โอ้โหแล้วเวลานี่ยังเหลือให้กับทั้งสองทีมเหมือนกันนะครับ ยิงได้อย่างเยือกเย็นมากๆนะครับธีรศิลป์ดูจังหวะของสมพรยศพุ่งไปก่อนนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็เลือกที่จะปาไปอีกทางหนึ่ง จุดเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ จังหวะแฮนด์บอลของเควินดีโรมรัมแล้วก็ ปาไปคนละทางกับจังหวะพุ่งของสมพรยศ